เตรียมตัวไปเล่น snow ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปเล่นหิมะกันที่ spring mountain หรือภาษาไทยอาจจะเรียกว่าเทือกเขาสปริงก็ได้ค่ะ เทือกเขาสปริงแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากสตริปมากนักนะคะ ถ้าท่านมาเที่ยว Las Vegas นะคะ ก็ให้ปักหมุดขับรถมาที่ spring mountain ค่ะ ก็ใช้เวลาเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นค่ะ เรามาดู snow กันที่นี่ค่ะ spring mountain spring mountain เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาว Las Vegas ทั้งในฤดูร้อนและฤดูหนาวค่ะ เพราะที่นี่มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ กิจกรรมในฤดูร้อนนะคะ ก็อย่างเช่น ขี่ม้า ปิกนิกค่ะ หรือเดินป่าค่ะ หรือเขาเรียกว่าเดินทางไกล hiking นั่นเองค่ะ ในส่วนของฤดูหนาวนะคะ พวกเขาก็จะมาเล่นหิมะ ก็คือรถเลื่อน สกี หรือแม้กระทั่งสโนว์บอร์ดเขาก็มาเล่นกันที่นี่ค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นการเล่นรถเลื่อนและสโนว์บอร์ดค่ะ การเล่นรถเลื่อนนะคะ เราก็จะเดินไปข้างบนภูเขานิดนึงให้เป็นเนินนะคะ แล้วเราก็ปล่อยรถยาวลงมาค่ะ ก็สนุกดีไปอีกแบบค่ะ จริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ มีห้องน้ำและก็จุดแวะพัก ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ มีที่จอดรถเพียบค่ะ ออกจากจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อจุดต่อไปกันค่ะ เราจะไปต่อกันที่ Mount Charleston ค่ะ หรือภูเขาชาร์ลตันนั่นเองค่ะ ท่านอาจจะงงนะคะ เราจะบอกว่าเทือกเขาสปริงนะคะ นับเป็นเทือกเขาที่ใหญ่มาก เพราะรวมภูเขาหลายลูกเข้าด้วยกันค่ะ รวมถึง mt charleston ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ และ lee canyon ที่เราจะไปเล่นสโนว์บอร์ดด้วยค่ะ mt charleston นะคะ ตรงจุดที่เรายืนนะคะ เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ คนเลยมากันเยอะมาก ที่นี่มีทั้งบ้านคนนะคะ และโรงแรมค่ะ เราจะเลือกพักในตัว Strip หรือเราจะเลือกพักที่ mt charleston ก็ได้ค่ะ แต่ดิฉันเลือกพักที่ตัว Strip ค่ะ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆนะคะ ไปต่อกันอีกจุดหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าทะเลทรายค่ะ จุดนี้เขาบอกว่าปกติแล้วเราจะเห็นเป็นทะเลทรายแดงๆอยู่ข้างล่างเลยค่ะ แต่ตอนนี้ปกคลุมไปด้วยหิมะค่ะ
เกือบเดินตกเขา
แล้วเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ เราจะไปจอดอีกจุดหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีชื่อปักไว้ แต่ว่าปกติแล้วเป็นสวนสนค่ะ แต่ตอนนี้คือหิมะท่วมเลยค่ะ ดูเองนะคะ หิมะเกือบถึงหัวเข่าเลยค่ะ
เหมือนเราเดินอยู่ใน ดง หิมะ ไม่ได้เหมือนอะใช่แหละ ที่นี่คือ Mount Charleston ค่ะ แล้วก็ spring mountain มันเหมือนเชื่อมกันนะคะ แล้วถ้ามี ฝนตกที่ ในเวกัสอะค่ะ แสดงว่าข้างบนนี้หิมะกำลังตกอยู่ค่ะ
ที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือการปั้น snowman ค่ะ จริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดที่เขาใช้ตั้งแคมป์กันนะคะ ถ้าไม่มีหิมะเขาก็สามารถมาตั้งแคมป์กันได้ด้วยค่ะ การมาเล่นหิมะที่ภูเขาสปริงนะคะ เราก็แนะนำให้ท่านมาในช่วงของเดือน ธันวาถึงประมาณเมษาค่ะ ก็ยังมีหิมะให้ท่านเล่นอยู่ได้เรื่อยๆค่ะ วันนี้เราแค่มาขับรถเที่ยวที่ mt charleston และก็เทือกเขาสปริงนะคะ ส่วนเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะพาท่านไป lee canyon ค่ะ เป็นสถานที่ที่เขาเล่นสกีและสโนว์บอร์ดกันค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe Like Share กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นสโนว์บอร์ดกันคลิปหน้าค่ะ ว่าหัดเล่นจะสนุกแค่ไหนค่ะ